สวัสดีครับพบกันที่ช่อง IHAVEปีศาจแดงของเราอีกเช่นเคยนะครับผีมีโอกาสไร้คู่แข่งแมนยูทางสะดวกพี่เสือส่อถอดใจไม่เดินหน้าล่าเคนสื่อแดนผู้ดีพาตีข่าวบาเยิร์นมิวนิกอาจจะไม่ลงสนามเพื่อแย่งชิงตัวแฮร์รี่เคนหัวหอกสเปอร์ร่วมทัพแล้วส่งผลให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสเจรจากับไก่เดือยทองโดยไร้คู่แข่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไร้คู่แข่งแย่งตัวแฮร์รี่เคนเพราะทางบาเยิร์นมิวนิกไม่เต็มใจแข่งขันด้วยตามรายงานจากเดอะมิเรอร์กองหน้าวัย 29 ปีมีข่าวโยงกับเสือใต้ตั้งแต่หน้าร้อนปีที่ผ่านมาแม้ทางบอร์ดบริหารหรือคนใหญ่คนโตจากสโมสรออกมาปฏิเสธแต่บรรดาสื่ออังกฤษรายงานว่ายอดทีมของเยอรมนียังคงสนใจหัวหอกท็อตแนมฮอตสเปอร์จากนั้นยังจะมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกทีมที่ถูกโยงหาเคนโดยสื่อเมืองผู้ดีมั่นใจว่าปีศาจแดงวางตัวหัวหอกวัย 29 ปีเป็นหนึ่งในทางเลือกเสริมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ล่าสุดไซมอนบัตล็อกหัวหน้าข่าวฟุตบอลไซเดมิลเลอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสไร้คู่แข่งแย่งตัวเคนเพราะตอนนี้บาเยิร์นไม่เต็มใจลงสนามกรณีดังกล่าวมาจากที่บาเยิร์นมองหากองหน้ารายอื่นนอกจากนั้นบอร์ดบริหารต้องรอประเมินสถานการณ์ร่วมกับโทมัสทูเคิลถึงเรื่องราวและแผนการหลังจากจบซีซั่นนี้ทำให้ปีศาจแดงมีโอกาสเจรจากับไก่เดือยทองโดยไร้คู่แข่ง ดังนั้นมีรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าสเปอร์อาจไม่ขายนักเตะและพร้อมรั้งเคนให้อยู่กับทีมแม้สัญญากำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง IHAVEปีศาจแดงของเราด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ